สวัสดีครับ สวัสดีชาวสมาชิก ครอบครัว 45 OVR ทุกท่านครับผม วันนี้ผมมีฟุตบอลมานำเสนอนะ คู่ระหว่างฟุตบอลลีกลิทัวเนียดิวิชั่น1เตะเวลาเที่ยงคืน มันผิดสังเกตหลายอย่างนะสำหรับคู่นี้เนี่ยที่ผมดูราคานะ แต่ผมไล่ราคามาตั้งแต่ช่วงเย็นแล้วแหละคู่นี้ เป็นคู่ระหว่างบอลติกปานิวจิตนะครับ ชื่ออ่านยากชิบหายเลย เล่นในบ้านเจอ ไดนาวานะครับอาริตุสนะครับ FK ไดนาวาอาริตุส ก็คู่นี้เนี่ยเป็นเจ้าบ้านนะ ต่อลูกควบลูกครึ่งก่อนจ่ายน้ำล้นก่อน ให้ลอง 0.78 นะ นี่คือราคาตั้งต้นของมันนะ แล้วก็ราคาสูงเนี่ย เปิดมา 2.75 เองจ่ายสูงน้ำล้น จ่ายต่ำ 0.80 นะครับ และราคาพูให้เจ้าบ้านชนะ 1.42 พูเสมอไป 4.15 และ ให้หลังบ้าน 5.7 ซึ่งลักษณะของบอลคู่นี้เนี่ยราคาตั้งต้นน่ะตอนแรกที่ผมดูไม่ใช่แบบนี้นะ มันเป็นอีกราคาหนึ่งแต่ว่านี่ผมอ่านราคาที่มันเป็นหน้าจออย่างนี้ ส่วน เจ้าบ้านเนี่ยเตะไปทั้งหมด 13 นัดนะครับ ชนะ 7 เสมอ 3 แพ้ 3 ได้ 21 ลูกเสีย 15 ลูก เก็บได้ 24 แต้มอยู่อันดับ 4 นะครับ ส่วนหลังบ้านเนี่ยเตะไปทั้งหมด 13 นัด ชนะ 3 เสมอ 4 แพ้ 6 ยิงได้ 14 ลูกเสียถึง 24 ลูก เก็บได้ 13 แต้มรั้งอันดับ 9 นะครับ ถือว่าหลังบ้านเนี่ยยิงได้น้อยนะ เฉลี่ยนัดละลูกเอง แต่การเสียประตูเนี่ยเฉลี่ยนัดละ 2 ลูกเลยนะ และราคาปัจจุบันตอนนี้เนี่ย พลิกแล้วครับพลิกแล้วเพราะว่าก่อนหน้านี้ 3 ชั่วโมงเนี่ย มันยังมีเรทราคาที่เจ้าบ้านต่อลูกควบลูกครึ่ง และพูจ่าย 1.37 ถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ย แต่ตอนนี้เนี่ยเจ้าบ้านเนี่ยมาต่อลูกครึ่งและจ่าย 0.85 ให้ลอง 0.97 และราคาสูงต่ำเนี่ยขยับไป 3 ลูกนะ ราคาสูงต่ำเนี่ยที่ผมดูข้างก่อนอะ ขยับไป 3 ลูกจ่าย 0. ตั้งแต่บ่าย 3อะ จ่าย 0.84 จนถึงราคาจนถึง 6 โมงถึง 1 ทุ่มน่ะจ่ายสูง 0.84 นะ หลังจากนั้น 2 ทุ่มจ่าย 0.70 แล้วครับตอนนี้แล้วก็ให้ลองน้ำล้น และปัจจุบันเนี่ยมาจ่าย 0.64 และให้ลองน้ำล้นเลยนะครับ และให้ขยับพูให้เจ้าบ้านชนะ 1.27 และพูเสมออยู่ที่ 5.1 และให้พูหลังบ้านชนะ 7.2 ซึ่งถ้าเราดูราคาปัจจุบันกับราคาตั้งต้นเนี่ย ห่างกันเนี่ยฟ้ากับเหวนะครับ คือพลิกตลบเลยพลิกจากหน้ามือเป็นหลังมือเลย เพราะว่าคู่เนี้ยผมไล่ราคามาตั้งแต่แรกอะ แฮนดิแคปอะ มันต่อลูกควบลูกครึ่งเนี่ย ตั้งแต่บ่าย 3-4 โมงแล้ว ขยับมาเนี่ยมาลูกครึ่งแล้วล่าสุดเนี่ย
ขยับไปลูกครึ่ง ก็ช่วง6 โมงที่ผมดูเนี่ยช่วง
ลูก
ควบนะผมบอกให้ ส่วน6นัดล่าสุดเนี่ยของเจ้าบ้านเนี่ย
ก็ ส่วนไม่ใช่ส่วน7นัดล่าสุดที่เจ้าบ้านเล่นในรังเหย้านะก็ชนะ4เสมอ2แพ้1กดไป13ลูกเสียถึง9ลูกส่วนหลังบ้านเนี่ย ออกไปเยือนทั้งหมด8นัดนะ ชนะ3เสมอ2แพ้3ยิงได้11เสีย16และ6นัดล่าสุดของเจ้าบ้านเนี่ยก็เก็บชัยชนะได้แค่2เองเสมอ2แพ้2ได้6ลูกเสีย6ลูก เฉลี่ยนัดละลูกอ่ะเสียนัดละลูก ส่วนหลังบ้านเนี่ย6นัดล่าสุดเนี่ยชนะ3เสมอ1แพ้2ยิงได้8เสีย11ถ้ามองดูจากภาพรวมๆหลายๆมุมนะหลังบ้านทำได้ดีกว่านะ6นัดหลังสุดเนี่ย ยิงได้เป็นกอบเป็นกำดีกว่านะดีกว่าเจ้าบ้านเยอะนะครับแต่วันนี้เนี่ย เจ้าบ้านเองก็ฟอร์มก็ไม่ใช่จะดีอะไรมากมายนะ แต่ราคาต้นๆเนี่ยมาแบกราคาลูกควบและไหลเป็นลูกครึ่งเนี่ย ทุกอย่างไหลเปลี่ยนหมดเลยตั้งแต่แฮนดิแคปราคาสูงและราคาพูทุกอย่างเปลี่ยนจากหน้ามือไปหลังมือหมดเลย ทีนี้เราก็มาดูนะครับเวลาเจ้าบ้านเนี่ยเล่นในบ้าน3นัดล่าสุดเนี่ยเวลาเจอหลังบ้านเนี่ยก็ เสมอ 1-1 นะปี 2018 แล้วก็แพ้ 1-2 2016 ก็ชนะ 3-2 คือเจอทีใดรับประกันมี2ประตูให้เราเห็นนะครับคู่นี้แต่บอกเลยว่าหลังเจ้าบ้านเนี่ยเวลาเจอหลังบ้านเนี่ย ไม่ค่อยดีนะสถิติอะไรไม่ค่อยจะโอเคนะ ส่วน6นัดหลังสุดของเจ้าบ้านเนี่ย ก็ถือว่า ยิงได้แล้วก็เสียได้แต่ก็ยิงไม่เยอะนะแต่ก็มีเสียประตูทุกลูกหรือเสียประตูทุกนัดนะพูดถึงเนี่ย ส่วนไอ้หลังบ้านเนี่ย FK ไดนาวาเนี่ย6นัดหลังสุดมันถือว่ามันทำได้ดีกว่านะการยิงประตูและการเสียประตูเนี่ยรับประกันนะ เพราะว่าไดนาวาเนี่ย5นัดหลังสุดเนี่ย6นัดหลังสุดเนี่ย มีประตูในครึ่งแรก5นัดเลยนะครับ ไม่มีประตูครึ่งแรกอยู่นัดเดียวก็คือนัดที่ว่าไปเยือนเนเวซิส ราคาปอปอคือไปยิงข้างหลัง 1-0 ส่วนเจ้าบ้านเนี่ย6นัดหลังสุดเนี่ย มีประตูครึ่งแรก4นัดนะไม่มีประตูอยู่2นัด ใช่ ส่วนราคาวันนี้เนี่ย เจ้าบ้านเนี่ยเรทราคาครึ่งแรกเนี่ยราคาสูงครึ่งแรกเนี่ย จากที่จ่าย1ลูกจ่าย 0.70 นะ 0.777170 ตั้งแต่4โมง3โมงครึ่งเป็นต้นมาไหลไปลูกควบลูกครึ่งแล้วตอนนี้ไปหยุดอยู่ที่ลูกควบลูกครึ่ง 0.81 ให้ลอง 0.99 และแฮนดิแคปครึ่งแรกเนี่ย จากที่ต่อครึ่งลูกหน้ามันล้นอ่ะตอนนี้ลด ลงเรื่อยๆจนปัจจุบันเหลือครึ่งลูก17และ นี่เลยราคาครึ่งแรกนะที่ให้เจ้าบ้านต่อนะครับ ซึ่งผมมองว่านะ ลักษณะของบอลคู่นี้ผมมองว่ามีประตูนะครับ ผมมองว่าเจ้าบ้านน่าจะเอาเรื่องอยู่นะ หรือว่า แต่ผมก็ไม่ละทิ้งหลังบ้านนะครับ เพราะว่าหลังบ้านเองก็ถือว่ามาดีเหมือนกันนะครับ ซึ่งถ้าเราดูลักษณะการจ่ายน้ำราคาตั้งต้นเนี่ยกับราคาปัจจุบันเนี่ยที่มันจ่ายเนี่ย จากหน้ามือเป็นหลังมือมันพลิกไปหมดอะซึ่งผมมองว่าคู่นี้ น่าจะมีอะไรดีบางอย่างนะครับสำหรับคู่นี้เจ้าบ้านน่าจะเอานะครับ ผมมองว่าเจ้าบ้านน่าจะเอาเลยแหละ เพราะว่า สถิติสกอร์สูงต่ำของลีกลิทัวเนียปีนี้นะเพิ่งเตะได้ 13-14 นัดเอง ก็ไอหลังบ้านมาติดอันดับ 3 เลยนะครับ ก็แข่งไป 13 นัดเนี่ยเกมสูงถึง 6 นัดเลยนะ เกมต่ำถึง 7 นัด ค่าเฉลี่ยที่ 46.2 เลยนะครับ ส่วนบอติกเนี่ยอยู่ต่ำกว่าอาริตุสนะ อยู่ 2 อันดับอะ12 นัด ก็เกมสูง 5 นัด เกมต่ำ 7 นัด ค่าเฉลี่ยที่ 41.7 แต่วันนี้เนี่ย
นี่มันแปลก
คู่นี้ผมจะบอกว่าเป็นเรื่องของราคาล้วนๆเลย ที่ผมมองนะ เรื่องฟอร์มอะไรอะมันก็ไม่ใช่จะดีอะไรมากมายหรอก แต่วันนี้เจ้าบ้านมาแปลก
ราคาแบบนี้ผมว่าเจ้าบ้านมีดีนะครับ ผมบอกเลย ก็วันนี้นะครับ ไปสกอร์สูงครึ่งแรกฟุต
บอลลิทัวเนียดิวิชั่น 1 นะครับ กดสูงแรกบอลติกปานิวจิตครับผม ถ้าครึ่งแรกไม่มาตามกระแทกครึ่งหลังทันทีนะครับ ส่วนใครสนใจเข้ากลุ่มก็ S45OVR S45OVR ที่เดียวเท่านั้นนะครับ มีพี่เสืออีกมากมายนะครับผมที่รับรองเรื่องคุณภาพแล้วก็สอนเทคนิคต่างๆ ให้ประโยชน์ทุกอย่าง ไม่เชื่อก็ต้องลองเข้ามาดูครับ แล้วทุกคนจะ รู้ว่านี่คือของจริงทั้งหมดครับผม ก็สุดท้ายนี้นะครับ ใครอยากรู้ก็ @45OVR ที่เดียวเท่านั้นครับผม ก็สุดท้ายนี้ขอให้สมาชิกทุกท่านโชคดีมีชัยครับผม สวัสดีครับ